นะครับก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 นะครับหลังจากเมื่อวานทำแบบทดสอบเก็บคะแนนกันไปแล้วนะครับนะวันนี้นะเราก็จะมานะครับพูดถึงเรื่องการหาพื้นที่นะครับของรูปต่างๆนะครับที่อาจจะไม่ใช่นะครับ รูปเรขาคณิตนะครับหรือนะครับอาจจะเป็นรูปเรขาคณิตนะครับแต่ว่าอาจจะใช้นะครับรูปเรขาคณิตมากกว่า1รูปนะครับหรือนะครับอาจจะเป็นพื้นที่นะครับของนะครับส่วนที่แรงเงานะครับบางคนก็จะบอกว่าครูเจมส์หลายหรือเหลือเกินนะครับ นะก็จะนะครับให้ดูนะครับตัวอย่างนะ สัก3ข้อนะครับวันนี้นะเราจะลุยกัน3ข้อนะครับ หน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ จะขอพิจารณานี่ครับ ข้อที่5ก่อนนะครับรูปข้อที่5นะครับ ถ้าพิจารณารูปนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับรูปสามเหลี่ยม นะ โดยที่นะครับเป็นสามเหลี่ยมซ้อนกัน2รูปนะครับ ก็จะมีนี่ครับสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ นะครับไม่ค่อยตรงนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ แห้งอีกนะครับ สามเหลี่ยม ABC นะครับซ้อนกับสามเหลี่ยม BDE นะครับ โดยที่นะครับนี่สามเหลี่ยมส่วนนี้นะครับ ยาวแค่นี้นะครับ ยาว2นะครับไม่ได้กำหนด มานะครับว่าเป็นเซนหรือเป็นเมตรนะครับเราจะเรียกว่า2ยูนิตหรือ2หน่วย นะครับนะระยะตัวนี้นะครับ2หน่วยนะครับ จาก A ถึง B นะครับตัวนี้2หน่วยนะครับแต่ถ้าทั้งหมดเลยนะครับเขากำหนดมาให้ว่า ยาวทั้งหมด6หน่วยนะครับจาก A ถึง B นะครับ เป็นทั้งหมด6หน่วยนะครับ ส่วน B นะครับถึง E นะครับกำหนดมาให้4หน่วยนะครับ B ถึง E กำหนดมาให้4หน่วย จาก B ถึง C นะครับนะยาวมาถึงนี่8นะครับ8นะครับแล้วก็ให้หาพื้นที่นะครับส่วนที่แรงเงานะครับคือแค่นี้ นะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอ้ยากเลยนะครับที่เป็นเหมือนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมคางหมูตัวนี้นะครับนี่ นะครับนี่ยาวมานี่นะครับว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ รูปนี้นะครับเดี๋ยวจะให้เวลานักเรียนนะครับจดบันทึกนะครับหน้าตาไปก่อนนะครับ โดยที่นะครับถ้าเราพิจารณาดูดีๆนะครับรูปนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องหานะครับคือระยะนะครับ DB ตัวนี้นะครับระยะ DB ตัวนี้นี่ครับ ระยะนี้นะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับเรารู้ว่าข้างบนตัวนี้2นะครับนะรวมกันทั้งหมดนี้เป็น6นะครับเพราะฉะนั้นนะครับแค่ ตัวนี้นะครับ DB เนี่ยตัวนี้นะครับยาวทั้งหมดนะครับ6ลบ2เหลือ4นะครับ4หน่วย คราวนี้นะครับเราจะเริ่มหานะครับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมตัวนี้ก่อนนะครับ สามเหลี่ยมนะครับDBC นะครับ DB นะครับแล้วก็DBE นะครับ DBE โดยที่นะเรารู้แล้วนะครับว่าฐานของเรานะครับ ยาวทั้งหมด 4 หน่วยนะครับ สูงก็ นะครับ 4 หน่วยเหมือนกันนะครับ ดังนั้นนะเราจะหารูปสามเหลี่ยมนะครับ DBE ก่อนนะครับ สามเหลี่ยม DBE นะครับนะพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DBE นะครับ ก็จะเท่ากับเศษ1ส่วน2ครับ คูณฐานคูณสูงเหมือนเดิมนะครับ คูณฐาน คูณสูงนะครับ โดยที่นะครับฐานของรูปสามเหลี่ยม DBE ตัวนี้นะครับ นะฐานเป็น 4 และสูงก็เป็น 4 นะครับนะคิดคำนวณออกมานะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ เศษ1ส่วน2ครับ คูณกับ 4 แล้วก็คูณกับ 4 นะครับนะคูณฐานคูณสูง 4 4 เป็น 16 นะครับ 16 จากนั้นมาคูณกับเศษ1ส่วน2นะครับ นะ16 คูณกับเศษ1ส่วน2หรือก็คือหาร2นะครับ จะเหลือ 8 นะครับ 8 หน่วยก็คือตารางหน่วยนะครับ ตารางหน่วย นะเพราะว่าไม่มีหน่วยมาให้เรานะครับว่าเป็นเซนหรืออะไรแล้วก็ตอบเป็นหน่วยตารางหน่วยนะครับอันนี้คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม DBE นะครับ ต่อมานะครับครูเจมส์จะหานะครับ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับนี่ ก็คือ ABC นะครับ เราจะหา ABC ต่อ นะครับ ABC นะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ สามเหลี่ยม ABC นะครับ ก็ใช้สูตรเดียวกันนะครับ แต่เราต้องหาฐานกับสูงให้เจอนะครับ ฐานแน่นอนครับเป็น 8 นะครับ สูงเป็น 6 นะครับนี่สูงนะครับ 6 ฐานนี่ 8 นะครับ 8 นะเพราะฉะนั้นนะครับ สามเหลี่ยมนะครับ ABC นะครับ <coughs> ก็จะเท่ากับ จะ1ส่วน2ครับ คูณกับฐาน คูณกับสูงเหมือนกันนะครับ คูณฐานคูณสูงนะครับ ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2ฐานเป็น 8 นะครับ สูงเป็น 6 นะครับ สูงเป็น6นะครับ8 6นะครับ48ครับ48คูณกับเศษ1ส่วน2เหลือคือหาร2เหลือ 24 นะครับ ตารางหน่วย ตารางหน่วย ครับ พอได้มาแล้วนะครับ ถ้านักเรียนสังเกตดีๆนะครับ อันนี้คือ พื้นที่ของนะครับ สามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับ สามเหลี่ยมรูปใหญ่ นะครับ ถ้าเราลบออกด้วยสามเหลี่ยมรูปเล็กนะครับนี่ รูปเล็กคือที่เราไม่เอานะครับนี่ ก็จะเหลือเฉพาะพื้นที่ส่วนที่เราแรงเงานะครับ ดังนั้นนะพื้นที่ส่วนที่แรงเงานะครับ จะเท่ากับนะครับ สามเหลี่ยม รูปใหญ่นะครับ ลบกับสามเหลี่ยมรูปเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พื้นที่แรงเงานะครับ พื้นที่แรงเงานะครับ เท่ากับนะครับสามเหลี่ยม ABC นะครับ ลบกับสามเหลี่ยมนะครับ DBE นะครับนะ ก็จะเท่ากับนะครับ24ครับ ลบ8นะครับ24ลบ8ได้เท่าไหร่ครับได้เท่ากับ16นะครับหน่วยก็คือตารางหน่วยนะครับนี่คือคำตอบของเราข้อแรก นะครับ นี่ หน้าตาของมันนะครับ พื้นที่ส่วนแรงเงานะครับนะ เราก็จะหาสามเหลี่ยมรูปใหญ่นะครับลบออกด้วยพื้นที่สามเหลี่ยมรูปเล็กนะครับ เราก็จะได้นะครับพื้นที่ของรูปที่เราต้องการนะครับเสร็จแล้วนะครับข้อ5นะครับนะหรือก็คือตัวอย่างที่1ของเรานั่นเอง นะครับ ต่อมาครับพิจารณาข้อ6นะครับพิจารณาข้อ6เป็นรูปดินสอนะครับนะหรือบางคนก็มองว่าเป็นรูปบ้านนะครับ พิจารณาพื้นที่กันนะครับนะ ก็จะมองนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับกับรูปสามเหลี่ยม นะครับ ก็มีสี่เหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับ กับสามเหลี่ยมนะครับนะมองแค่นี้นะครับเราจะแยกหาเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือจะให้นักเรียนหานะครับพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะครับเนี่ยสีเหลืองๆนี่ก่อน นะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับก็หาพื้นที่สีนะครับชมพูชมพูตัวนี้นะครับนะม่วงชมพูนี่นะครับสามเหลี่ยม นะครับว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โดยที่นะครับสี่เหลี่ยม เราหาพื้นที่สี่เหลี่ยมก่อนนะครับ สี่เหลี่ยมครับกำหนดด้านนี้ยาว4นะครับนะด้านนี้ยาว5นะครับ4กับ5ครับแน่นอนครับเราหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับนะพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็จะเท่ากับ กว้างนะครับ คูณยาวนะครับกว้างคูณยาว นะครับ ด้านไหนคือด้านกว้างครับด้านกว้างยาว4หน่วยนะครับด้านกว้าง4หน่วยนะครับส่วนด้านยาวของเราคือ5หน่วยนะครับ4 5เท่ากับ20นะครับหน่วยของสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับนะสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้นะครับที่มีด้านกว้างนะครับ4หน่วยนะครับด้านยาว5หน่วยเนี่ยจะมีพื้นที่เท่ากับ20ตารางหน่วยนะครับเราจะได้ นะครับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมาแล้วนะครับ จากนั้นครับเรามาหารูปพื้นที่สามเหลี่ยมกันนะพื้นที่สามเหลี่ยม โดยที่นะครับเรารู้ว่าไอเนี่ย4หน่วย นะครับตัวนี้4หน่วยนะครับแสดงว่า ฐานของรูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับก็ยาว4หน่วยเท่ากันนะครับ4หน่วยเท่ากัน ต่อมาครับปัญหาเรื่องความสูงครับ นะ ความสูงนะครับของรูปสามเหลี่ยมนะครับถ้านักเรียนสังเกตนะครับเขาบอกว่านี่ครับจากฐานตัวนี้นะครับมาจรด ยอดนะครับของรูปดินสอตัวนี้นะครับ8นะครับ นะแต่ว่าเส้นของสี่เหลี่ยมเราเนี่ยมาตัวนี้แล้ว5นะครับถามว่าจากนี่ถึงนี่ต้องเป็นเท่าไหร่ครับนะจาก5ตัวนี้5แล้วครับต่อมาอีกนะครับตรงนี้นะอีกเท่าไหร่ถึงจะครบ8นะครับ สรุปก็คือ3หน่วยนะครับตรงนี้อีก3หน่วย แสดงว่านะครับ ความสูงของรูปสามเหลี่ยมเรานะครับก็จะนะครับเป็น3หน่วยนะครับ3หน่วยนะครับนี่สามเหลี่ยมของเรานะครับก็จะ ยาวทั้งสิ้นนะครับ สูงนะครับ3หน่วยนะครับสูง3หน่วย นะครับสูงตัวนี้มา3หน่วยนะครับฐานเป็น4นะครับดังนั้นนะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมนะครับจะเท่ากับ เศษ1ส่วน2ครับคูณกับ ฐานนะครับแล้วก็คูณกับสูงนะครับคูณกับสูง เราก็จะได้ว่านะครับพื้นที่สามเหลี่ยมคือเศษ1ส่วน2ครับคูณฐานคือ4นะครับ4หน่วยคูณสูงคือ3หน่วยนะครับ แล้วก็คูณไปครับ4 3ได้12นะครับ12แล้วคูณกับเศษ1ส่วน2นี่คือแบ่งครึ่งนะครับจะเหลือนะครับ6หน่วย นะครับตอบพื้นที่สามเหลี่ยมก็เท่ากับ6ตารางหน่วยนะครับ6ตารางหน่วย คราวนี้ครับพื้นที่ที่เราต้องการคือพื้นที่ทั้งหมดนะครับของรูปดินสอนี้นะครับ ก็คือนะครับนี่พื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับต้องเอานะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับมารวมกับพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับ ดังนั้นนะครับ พื้นที่นะครับ แรงเงานะครับ ก็จะเท่ากับนะครับพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับบวกกับพื้นที่ของสามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเอา20ตารางหน่วยเนี่ยมาบวกกับ6ตารางหน่วยนะครับ20บวก6นะครับก็ได้เท่ากับ26นะครับดังนั้นพื้นที่ของรูปดินสอของเรานะครับนะก็คือจะมีขนาดเท่ากับนะครับ26ตารางหน่วยนะครับก็ตอบเรียบร้อย นะครับ เรียบร้อย โอเคนะครับ นะ วันนี้นะครับเราจะมาลุยนะครับข้อมหากาพย์ความยากนะครับพื้นที่ ของรูป H ตัวนี้นะครับรูป H นะครับหรือ H ของเรานะครับรูป H ตัวนี้ นะครับว่าจะมีขนาดเท่าไหร่นะครับ มาซูมดูกันนะครับครูเจมส์จะขยายความนะครับดูรูปขนาดรูปกัน โอ้โหยากเลยนะครับ ให้ไปก่อนฟ้าตัวนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บ ครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นะครับนี่ เรียบร้อยนะครับเขากำหนดมาให้นะครับว่าระยะนะครับของ h ข้างบนเนี่ยตัวนี้นะครับเท่ากัน1นะครับ ตัวนี้ก็1นะครับนี่ก็1เหมือนกันนะครับนี่ก็1นะครับ แสดงว่านะครับไอ้สีเหลืองตัวนี้นะครับเป็น1หมดเลยนะครับสีเหลืองตัวนี้ เป็น1นะครับ จากนั้นครับเขากำหนดมาให้นะครับว่าไอ้ด้านข้างตัวนี้ยาว6นะครับนะแสดงว่าสีม่วงนะครับสีม่วงตัวนี้6นะครับม่วง6นะครับ ม่วง6จากนั้นครับ สีส้มครับตรงนี้นะครับนะสีส้มตัวนี้ทั้งหมดนะครับนี่ พวกนี้นะครับเขาให้มาเป็น 2.5 นะครับ ใหญ่ไปนะครับขอย่อขนาดหน่อยนะครับ สีส้มตัวนี้นะครับขอเปลี่ยนไซส์นะครับหัวหน่อย นะครับตัวนี้นะครับเป็น 2.5 ทั้งหมดนะครับ 2.5 ทั้งหมด นะครับข้างบนตัวนี้ก็ 2.5 นะครับ แล้วจะให้หาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาครับเขาแรงเงาหมดเลยนะครับ นะแสดงว่าเราต้องหาพื้นที่นี้ครับของหมดนี้เลยครับ รูป H ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่โอ้โหกุ้มนะครับ เจออย่างนี้ก็กุ้มเลยนะครับนะจะหาพื้นที่ยังไงนะครับครูเจมแนะนำนะครับให้เราหาเป็นทั้งหมด3รูปนะครับมองให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม3รูปนะครับ โดยที่นะครับนี่ นะครับ ขอใช้ปากกาสีนี้แล้วกันกาแล็กซี่นะครับ นี่ครับมองให้เป็นนี่ครับ นี่คือสี่เหลี่ยม1รูปนะครับ อันนี้สี่เหลี่ยม2รูปนะครับนะ แล้วก็นี่นะครับสี่เหลี่ยมรูปสุดท้ายสี่เหลี่ยม3รูป นะครับสี่เหลี่ยม3รูปนะครับลืมกำหนดมาให้ตัวนี้นะครับ ให้ระยะดำๆตัวนี้นะครับนะเท่ากับ2หน่วยนะครับ2หน่วยนะครับ คราวนี้นะครับนักเรียนก็แยกคิดเลยนะครับ ว่าจะหาอะไรนะครับของไอ้แท่งนี้ก่อนนะครับ แท่งอย่างนี้นะครับสี่เหลี่ยม ผืนผ้ารูปนี้นะครับเรารู้นะครับว่าด้านยาวนะครับ6หน่วยด้านกว้าง1หน่วยนะครับนักเรียนหาพื้นที่ของรูปนี้เลยนะครับพื้นที่ของอันนี้นะครับจะเท่ากับนะครับกว้างนะครับ คูณกับยาวนะครับกว้างคูณกับยาวนะครับจะได้เท่ากับนะครับกว้างอันนี้กว้าง1หน่วยนะครับยาวทั้งหมด6หน่วยนะครับก็คูณเข้าไปครับ1คูณ6ได้6นะครับเพราะฉะนั้นนะครับพื้นที่นะครับของแง่ง H ตัวนี้นะครับยาวๆนะครับ จะมีพื้นที่เท่ากับ6ตารางหน่วยนะครับ6ตารางหน่วย เสร็จนะครับเสร็จ ทำนองเดียวกันครับนี่มันเหมือนกันเลยนะครับไอตัวนี้นะครับ6นะครับตัวนี้6ตัวนี้ก็6นะครับนะไม่ต้องคิดนะครับ6กับ6นะครับจากนั้นครับเหลือแง่งตัวนี้นะครับแง่งตัวนี้ นะครับ ไอตัวจมูก H นะครับนะ ตัวนี้ครับมีระยะเท่าไหร่นะครับกำหนดตัวนี้มาให้2นะครับ เราต้องหาระยะนี่ครับนะดูอย่างนี้อาจจะมองคล้ายๆว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแต่ไม่ใช่นะครับแต่ไม่ใช่ นักเรียนมาดูกันนะครับ ขอลบนะครับรูปที่วาดเยอะๆออกนะครับนี่ ถ้าเราดูนะครับเขากำหนดมาให้แล้วนะครับว่า ไอระยะนะครับตรงนี้นะครับเป็น 2.5 นะครับ 2.5 ตัวนี้ก็ 2.5 นะครับถ้านักเรียนดูนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ ยาวทั้งหมด6นะครับตัวนี้ยาว6นะครับ นะนี่ไป 2.5 ครับนี่ไป 2.5 ครับเหลือสีเหลืองตัวนี้ครับเท่าไหร่สีเหลืองตัวนี้เท่าไหร่นะครับเอา 2.5 บวกกันก่อน 2.5 บวก 2.5 ได้5นะครับ5แสดงว่าตัวเนี้ยนะ3อันนะครับ 2.5 นะครับบวกเหลืองบวก 2.5 เนี่ยครับต้องได้6นะครับ นะ 2.5 นะครับบวกเหลืองแล้วมาบวก 2.5 เนี่ยต้องยาวเท่ากับ6นะครับ แต่ว่า 2.5 บวก 2.5 เป็น 5 เองครับขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น6ครับขาดอีก1นะครับขาดอีก1แสดงว่าด้านนี้นะครับด้านเหลืองๆเนี่ยยาว1นะครับ พอเรารู้อย่างนี้แล้วนะครับว่าตัวนี้เป็น1นะครับรู้ว่าเหลืองๆเป็น1นะครับสีดำตัวนี้นะครับยาว2ครับสีดำตัวนี้ยาว2นะครับหาพื้นที่ของรูปนี้ได้ไหมนะครับก็ตอบว่าได้เลยนะครับไม่ยากนะครับ ดังนั้นพื้นที่นะครับไอ้แง่งๆของ h ตัวนี้นะครับนะ ก็จะเท่ากับนะครับนี่1นะครับนี่2นะครับหาพื้นที่ครับเท่ากับ กว้างนะครับ คูณยาวเหมือนเดิมนะครับกว้างคูณยาวนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ กว้างเท่ากับนะครับ1หน่วยนะครับยาวเท่ากับ2หน่วยนะครับ1คูณ2ก็ได้2นะครับตอบนะครับตารางหน่วย ตารางหน่วย นะครับ คราวนี้นะครับเราก็จะได้นะครับ แง่งทั้ง3นะครับพื้นที่ของทั้ง3แล้วนะครับนะ ไอ้แท่งๆตัวนี้นะครับ6ตารางหน่วยนะครับเราก็จะได้ว่านะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับฟ้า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 นะครับส่วนที่แรงเงาตัวนี้6นะครับส่วนที่แรงเงาตัวนี้ครับเท่าไหร่ครับอีก6นะครับ เราก็ต้องมารวมกับตัวนี้นะครับซึ่งมีพื้นที่2ตารางหน่วยนะครับ ดังนั้นนะครับพื้นที่ส่วนที่แรงเงานะครับนะ พื้นที่นะครับ แรงเงานะครับส่วนที่แรงเงานะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ6นะครับ บวก2แล้วก็บวก6นะครับนะทำไมถึงเป็น6บวก2บวก6นะครับก็นี่ครับ นะไอตัวแง่งนี้นะครับ6นะครับแง่งนี้2นะครับแง่งนี้6นะครับก็บวกกันครับ6บวก2บวก6นะครับ ก็ได้พื้นที่รวมนะครับของตัว h ของเรานะครับ ก็จะได้เป็นเท่ากับนะครับ14นะครับ ตารางหน่วย ตารางหน่วย นะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ครับเหลือข้อ8นะครับข้อ8โอ้โหนะครับยากซะด้วยนะครับเป็นพื้นที่นะครับเฉพาะแง่งนี้นะครับของ รูปนะครับนี่ สี่แง่งตรงนี้นะครับที่แรงเงานะครับ มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับโอ้โหโดยที่กำหนดมาให้ครับว่า รัศมีนะครับของวงกลมนะครับ7หน่วย นะครับให้มาแค่นี้เลยนะครับนักเรียนลองทำดูนะครับนะทำได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับทำได้ก็ดีนะครับไม่ได้เดี๋ยวนะครับครูเจมมาเฉลยคาบหน้านะครับคาบหน้า นะครับสำหรับเนื้อหานะครับการหาพื้นที่นะครับนะวันนี้นะเราก็ได้นะครับหาพื้นที่ของนะครับส่วนที่แรงเงานะครับรูปนี้นะของรูปสามเหลี่ยมนะครับนะหาพื้นที่นะครับของรูปดินสอนะครับแล้วก็หาพื้นที่ของตัว H นะครับตัว H เห็นแม่ไก่นะครับหรือ H นะของเรานั่นเองนะครับหาไปทั้งหมด3รูปนะครับซึ่งนะแต่ละรูปก็หาไม่ง่ายเลยนะครับหาไม่ง่ายเลยนะยังเหลือพื้นที่นะครับของรูปที่8ครับรูปสุดท้ายเป็นรูปอะไรแปลกๆตัวนี้นะครับนะเป็นเหมือนนะครับสี่เหลี่ยมนะครับถูกลบออกด้วยวงกลมนะ ก็ไม่รู้นะครับว่านักเรียนพอจะหาได้ไหมนะถ้าหาได้นะครับก็ดีครับเราก็ถ่ายส่งมาอวดครูหน่อยนะครับนะหาไม่ได้ครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวนะครับครูเจมส์จะเฉลยคาบหน้านะครับคาบหน้า สำหรับนะครับเนื้อหานะครับวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ของวันนี้นะก็คงจะนะครับ ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะสำหรับเรื่องการหาพื้นที่รูปต่างๆนะครับนะก็เจอกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ